เมนูมื้อนี้ ตับหวานค่ะ ลาบกุ้งสดค่ะ เสิร์ฟพร้อมข้าวเหนียวร้อนร้อนเลยจ้า มื้อนี้ค่ะ ก่อนสิไปกินข้าวนำกัน กดไลก์กดติดตามช่องให้จุ๋มแหน่เด้อจ้า ขั้นตอนแรกเอาตับมาคั่วให้สุกค่ะ เอาสุกแบบพอดีเด้อค่ะ บ่ต้องสุกหลายเดี๋ยวตับมันจะแข็งค่ะ คั่วข้าวคั่วใหม่ เพราะว่าจะเฮ็ดให้กับข้าวเรามีรสชาติที่แซ่บแล้วก็หอมค่ะ ตำข้าวคั่วให้ละเอียดจ้า ปรุงตับหวาน ใส่พริกป่น เผ็ดหลายตามใจชอบเลยเด้อค่ะ แล้วก็น้ำปลา ผงนัวจ้า บักนาวสดค่ะ อันนี้จุ๋มบีบไว้แล้วเด้อ ใส่ไปหลายหลายเพราะว่ามักกินส้มเด้อค่ะ แล้วก็คนเครื่องปรุงให้เข้ากันจ้า ใส่ข้าวคั่วที่เราตำไว้นะคะ ลงไปจ้ะ คนให้เข้ากันแล้วก็ใส่ผัก มื้อนี้สิใส่เป็นหอมแดงแล้วก็พริกขี้หนูสด มีต้นหอมกับผักชีค่ะ แล้วคนให้เข้ากันเลยจ้า เสร็จแล้วจ้า ตักใส่จานเลยจ้า น่ากินบ่จ้า ตับหวานของเรามื้อนี้ น่ากินแรงค่ะ ตับหวานเป็นตาแซ่บ กินคู่กับลาบกุ้งสดของเราจ้า อันนี้ลาบไว้แล้วเด้อ ตักใส่จานเลยจ้า โอ๊ย น้ำลายแตกเลยค่ะ นึ่งข้าวเหนียวก่อนเด้อ สิได้กินคู่กับลาบกับกุ้งสดจ้า ข้าวเหนียวสุกแล้วจ้า พร้อมกินแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้า ตับหวาน ลาบกุ้งสด กินคู่กับข้าวเหนียวแล้วก็ผักสดจ้า
สวัสดีค่ะ จุ๋มเด้อค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอีจอพาเพลินค่ะ มื้อนี้จุ๋มสิพามากินอาหารรสแซ่บอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะว่ามีเมนูอิหยังแหน่ค่ะ มื้อนี้ มื้อนี้นะคะ มีเมนูค่ะเป็นตับหวาน แซ่บมากนี่ค่ะ ตับหวาน จานใหญ่ๆค่ะ นี่เลย หน้าตาน่ากินบ่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ ตับหวานจ้า แล้วก็มีเมนูพิเศษอีกเมนูหนึ่งค่ะ อันนี้จะเป็นลาบกุ้งดิบ พอดีว่ามันมันมีกุ้งอะนะคะในตู้เย็นก็เลยเอามาจัดกินเลยนะคะมื้อนี้ เสิร์ฟพร้อมข้าวเหนียวร้อนๆจ้า นี่เลยนึ่งเองจ้า ติบบักอย่างใหญ่จ้า แล้วก็เฮาสิกินคู่กับผักสดคือเก่านะคะ บ่ไหวแล้วหิว มาเริ่มกันเลยเด้อค่ะ เดี๋ยวขอกินน้ำจักหน่อยก่อน มาจ้า ปั่นเอาข้าวเหนียวเอาโลดนะคะ แซ่บ คุยเอาเลยจ้าแซ่บแฮง แซ่บหลายค่ะแซ่บหลาย ข้าวเหนียวก็จะติดมือจักหน่อยนะคะ จำนำมัน แซ่บหลาย มาต่อกันที่เมนูค่ะ ลาบกุ้งดิบจ้า นี่เลย โอ้ย แซ่บๆเลยจ้ะ อืมแซ่บ แซ่บแฮง นี่จ้า ลาบกุ้งดิบของเรา แซ่บแฮงค่ะ นี่จ้ะ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บจ้ะ มื้อนี้เราก็สิกินคู่กับ ตามด้วยผลไม้นะคะ เป็นผลไม้ตามฤดูกาลสิเป็นชมพู่ค่ะมื้อนี้ เผ็ดแรง ขอปรุงอีกจักหน่อยหนึ่งค่ะยังแซ่บอยู่ <laughs> กุ้งแบบ แซ่บแห้งค่ะ โอ้ย โอ้ย อิ่มหลายค่ะ โอเค ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้จุ๋มแหน่เด้อค่ะ สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปต่อไปที่จะลงนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าคลิปหน้าจุ๋มสิเอาเมนูอิหยังมาฝากค่ะ มื้อนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ